เอาไหน
เริ่มจากเดือนอะไร
นี่ทำผมเซเลอร์มูน
มาแล้วมีพุ่งของที่
ง่วงยังมีคนถามมา
ไม่ง่วงไม่ง่วง เดี๋ยวไปตีแบตต่อ แต่หิวแล้วอ่ะ อยากกินเนื้อย่าง อยากกินปลาดิบอยากกินซูชิอยากกินเนื้อย่างอยากกิน โอโคโนมิยากิอยากกิน อะไรกัน อยากกินเยอะไปหมดเลยตอนนี้
จ้ะกางเกงรูดซิปไม่ขึ้นนะ
เออก็เปลี่ยนไซส์แล้วนะ
อยากกิน ไม่ใช่มีคนถามหิวไหม
โอ้ยอย่าบ่นอย่าบ่นแป๊บนึงแป๊บนึง
ต่อไปต้องแบบไซส์ M ห้ามขยับไซส์ L ให้มันบังคับตัวเอง
นี่ M แล้วนะ
อะไรนะ
แฟนคลับถามว่าอ้วนไหม
ฮะ
จะกินแล้วอ้วนไหมล่ะ
อ้วนแต่ก็หิว
วิ่งผ่านอย่างนี้
ดูแววตาต้องสู้ๆหน่อยนะลูก เขาทักมาว่าเหนื่อยหรือเปล่า น้องเหนื่อยแล้ว
น้องนี้ได้งานหนักเลยนะแล้วน้องโอย
น้องเหนื่อยแล้วถ่ายแบบนี้อะไรที่เหนื่อยเนาะ
เมียมากดให้ดูก่อนนี้ ว่าผมรอดไหมนี่จะ close up ก่อนหรือว่าจะไกลๆก่อน
ขาใหญ่ดี
น้องมีผมแล้ว
หรือว่าต้องนั่งแบบ
ต้องนั่งแบบเกาๆ
เอาขา
ถ้านั่งแบบทั้งบนตัวกับบนเก้าอี้นั่ง
เหยียบขึ้นมาข้างบน เอาให้นั่งเหยียบขึ้นมา
เอาขาขึ้นไปเลยสองข้าง ขึ้นไปเลยปึ๊บขึ้นไปสองข้าง เออ
ไม่ดูเก่าแล้วนะ มืออย่างเงี้ย
ใส่ข้างข้างออกมาข้างนอกนิดนึงมันจะได้ดูไม่บัง
เอาข้างไหนออกมาข้างในขาหลังเอาขาหลังออกมาดีกว่าขาหน้าเจ็บเท่าไหร่
ขาหน้า
พาดขึ้นมา
สาวไปอีกอ่ะ
เอาแล้วแต่หน้า
เขาบอกเซ็กซี่ไปเปล่า
เออเซ็กซี่ไปปะ
เราหน้ากดมาหาเข่าดีกว่า
อะไรนะ
หรือว่าเขาไม่ต้องเห็นไฟนะ
เห็นว่าเขาก็มากินนะเราจะตอบคำถาม ความขาดใหญ่ กางเกงในอะไรไม่ใช่อ่านผิดขาสวย พิมพ์ต้องเปลี่ยนมุมสงสารน้องอย่าช้อนขาใหญ่ทีน้องเขาไม่ได้ขาใหญ่ขนาดนั้น ขาลั่นคืออะไรวะ ขาลั่นหมายความว่าอะไรอ่ะ
เรื่องตีเอมมี่ขาลั่นคืออะไร
แอลเสียงเข้า
เสียงมันเข้าไปด้วยเหรอ
เปิดไม่ได้ไม่อยาก
ขาหน้า
เดี๋ยวพี่กางเกงไม่สวย
กางเกงมันล้าง ดูนี้ดีกว่าขอดูเกงแป๊บ
พวกแฟนคลับไม่ได้น่ากลัวเว้ย
เอาใหม่นะ
แกตามมา
อยากไปตีแบดด้วย
ไปไหน
แล้วถ้าไม่สบายเป็นลมที่คอ
บ้าทิ้งไว้อยู่ที่นั่นมันตีข้างใน
มีแอร์เหรอ
เออ
โอ้โหใครเขาตีกันแกล้งกัน
ตีมันเป็นขอดข้างใน
จะไปทำอะไรนะกัปตัน
อะไรนะ
จะไปทำอะไรนะ
เดี๋ยวไปตีแบด
แล้วไปได้หลายคนป่ะ
ไปได้หลายคนเลย
พวกคอร์ดแบบมี
ก็มีเรา มีกระตางมีเบิ้มมีอโปมาโต โบ
เมล่าเหรอ
โบ
เมลดาป่ะ
โบเมมาเหรอ
สรุปแล้วไปเหรอได้ไหม
ไปตีกันไปตีกันอะไรเงี้ย
ตาเธอดูแบบเหนื่อยล้ามากแล้วเอากาแฟสักสามแก้ว เดี๋ยวชวนสมาชิกที่นัดไว้ก่อน
ไปตีแบดกัน
มี L เพลงนาย
ไปตีแบดกัน
จองคอร์ดเพิ่มเลย
เออจองเพิ่มอีกอันนึงได้
ได้
บอก
เหมาเถอะไม่แกไปสองฝั่งตีเอาจริง15 นาทีก็เหนื่อยแล้ว10 นาทีก็เหนื่อยเชื่อ
ไม่ต้องจองต้องจองสองคอร์ด
นางบอกมันจะตีตลอดนางจะไม่พักพูดแล้วนะ ต้องด้วย
ได้
สัญญาว่าอะไร
เดี๋ยวตีตลอดให้ วันนี้มัน3 เกม เกมละพัน โอเค
แล้วถ้าฉันแพ้ฉันต้องเสียป่ะ
ก็แพ้พี่แพ้ผม3 เกมก็3,000
แอล มาทีมเราทีมก็มาแบบตีบัตเตอร์กัน
ให้
ทีมฉันแพ้แน่นอนเลย
ผมให้
ไม่เป็นบอกว่าไม่ได้ตี
ผมให้พี่สี่คนแล้วผมคนเดียว
สีดำใช่ไหม
ไม่หลอกนะตัวมันขึ้นมา
แฟนคลับเชียร์ใคร
ผมให้พี่สี่คนแล้วผมคนเดียว
เดี๋ยวนี้จะให้เชียร์ที่สนามแบดครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
สี่คนลุงคนเดียวเลยเหรอฉันว่าฉันชนะชัวร์
เอาดิวเปล่าดิวเปล่า
แพ้หนึ่งแพ้ไปบ้างขอ10 บาทได้ป่ะกลัวแพ้
แพ้เลี้ยงหมูกระทะดีกว่า
กดทาง
แล้วไปตีแบตทำไมมันมี
เลี้ยงเสร็จแล้วปิ้งย่างต่อ
เยาวราชไหม
เสียงตรงไหนพี่ ฟังเสียงตรงไหน
มีทีมนี่กัปตันมีทีมป้ายไฟข้างสนามแบดแล้วนะ
ห้ามเชียร์กัปตัน บอกไปค่ะ
เร็วๆขอคะแนนเชียร์
สวยแล้วสวยแล้วหน้าดีแล้วผมก็ดีเดี๋ยวเอาฝอยๆมาอีกจะได้ดูแบบแผล
ตัวขามันไปดูพลาด
อันเนี้ย
พลาดเลย
ขาล่างขาล่างหรือขาบน
แต่ว่าถ้าพลาดไป
มันจะปลิ้น
แล้วบีบเอา
ขอโทษที่ผมขาใหญ่
นี่เป็นทรีบิวหน้ามาแก้วผิวดี
1 2 3ดี
เป็นไงลูก
ต้องไอ้อ่างของมัน คนวิวใช่
เดี๋ยวจะเต้นแบงแบง แบง
โค้ชเลยครับ ถ้าโค้ชเป็นนั่งกอดเข่าดีป่ะ
ได้ดีกว่า
เนี่ยเป็นนี้แหละ
แฟนคลับอยากให้กัปตันทำอะไรโพสต์กันเข้ามานะคะ
ถ้าหมอนออกมันจะนั่งได้เยอะกว่าป่ะ
ช่วย request ท่าให้กัปตันด้วยก็ได้
1 2 1 2 3
เดี๋ยวแต่งลงหน่อย
เข้าตรงๆ
หรือไม่ก็กดเนี้ยกดให้เห็น
เก้าอี้มันเล็กไปมั้ง
อืมเขาให้ตรงจูบให้หน่อยกัปตัน
สวยแล้วเนี่ยตัวเอาหัวเหมือนจะกดลงไปที่เข่า งอตัวลงไป
เป็นบิดหน้ากลับมานะ
อยากรู้ว่าพลอยผมตรงนี้มี มีหรือคนมันเยอะกว่านี้หรือถ่ายไปดู
อืม
จะได้ไป
ถ้ามีเยอะ
งั้นเปิดไปเลยไหมล่ะ เออเปิดให้หน่อย เอามือ
หายไหมหาย
มีแฟนคลับ request ท่าหกสูง
บิดหน้ามามองกล้อง
หกสูงคืออะไรวะ
นี่ มองกล้องนะหนึ่งสอง
หัวงออีกงอไปหาเข่า ทำไมเกี้ยว ตัวหงายบ้างก็ได้
หงายตรงนี้หงายมาจาก สิ่งก็มาอ่ะดี
มาหงายหน้าหน่อย
ดี
ตาเธอไม่ไหวแล้ว ดีละ ทำให้หน้าเสี้ยวอีกเสี้ยวอีก
ดีหนึ่งสอง นะ
ดี
เฮ้ยไฟกลับว่ะ แป๊บนึงสายมันไม่ถึง
แฟนคลับถามเหนื่อยไหม
ยังอยู่ ยังปิดมาดาม
เขาบอกไหนเต้นโชว์หน่อยโชว์สเต็ป
เพลงอะไรอะ
ยังอยู่มาดามเด็กได้อยู่ อันนี้จุดที่ก็สุดแล้ว มาดามอยู่แล้ว
Hey, you ladies and gentlemen, she was coming again. เนทาเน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 ทาโลเอโย
มาดามสุดแล้วก็เหลืออินกับแม็กซี่
ปิดแล้ว
ใช่ก็เลยปิด คือเดี๋ยวปิดอินกับ
พิมพ์มาใส่
มาดาม
I need you girl
ดีหนึ่งสองสาม
สวยจังเฮ้ยมาผิด
อันนี้เมื่อกี้โดนบังแสงไป
สวยแล้วล่ะ เนี่ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เขาแบบไม่
แค่ปัก
ของแค่มา
เอายังไงเนี่ยฝึกลูกแล้วพอละ
ดูจะนะ
กัปตันชอบวงอะไรของเกาหลี
แบง ปังทาง อะไรกัน
มันไม่น่าจะใช่ที่นั่ง
คิดไม่ออกแล้ว เมื่อก่อนเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ เมื่อก่อนเหรอ เมื่อก่อนชอบเกาหลีไง ดงบังซุปเปอร์จูเนียร์
เขารอยแตกมันอยู่ข้างล่างเลยนะ
อะไรกันเมื่อก่อนมีอะไร Double S 501 เก่าอีก
เดี๋ยวขอนั่งเนี่ย เดี๋ยวขอนั่งพื้น ตรงกลางวัน
FT Island
นึกอะไรออกส่งมาเรื่อยๆนะคะ
เจ๊เปิดให้ดูเราชอบอะไรไอศครีมเค้กคัพเค้กอะไรไม่รู้เป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักมากหลายคนน่ารักมากเลย
เยอะอยู่นะ
อะไรไอศครีมเค้กอะไรไม่รู้
วงใหม่
ใหม่ว่าไม่รู้จัก เอาหน้าแบบล้อกับเป็นดำๆนี่ดีกว่าเราโพส
เหรอ
ล้อแบบหันหน้าให้มันเป็นฟอร์ม shape เข้าไปอย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วต้องหันอีกด้านหนึ่งแล้ว
ตั้งถอยหลังนิดนึง โอเคบิดหน้าข้างเลย ไม่ใช่ โอเคคือหน้าเข้ามานิดเดียว โอเคพอ
ดึง carpenter ลงมาดึงเสื้อยาวลงมา เฉียงหน้าเห็นหน้า
ชอบเลย
ชอบ ไม่เห็นเดี๋ยวตัดทิ้ง
ต้องบิดหน้าคน บิดหน้าเฉียงหน้าก่อน เฉียงไม่อีกข้างเลยโอเค
ตัวตรงนะตัวตรง
พี่ป้าบอกว่าติ่งมาเต็มมีเอ็กโตว่าเกิร์ลเจน
หืม
เอ็กโตเกิร์ลเจนเข้ามา
EXO ไม่ค่อยอ่ะแต่ก็ฟังอยู่
เฉียงลงไป
เอาอันนี้เป็นแหลมๆเป็นทองกวาวดีกว่าเนาะปกข้างๆ
ตรงกวาวคืออะไร
เออผมด้านข้าง
อยากให้กัปตันตอบอะไรส่งคำถามกันเข้ามานะคะ จะไปถามน้องให้
อยากได้หน้าตรงด้วยนะเดียว
ครับ
ดูเต็มเต็ม
โอเคข้างๆหน่อย
นี่เรามาหาชมน้ำจิ้ม แล้วอันนี้ เบาๆความหล่อ
ถ้าเดี๋ยวเรียกไปผมไม่ต้องนะ
ได้ ดี แต่เราบีบหน้ากลับมาหากล้องนิดเดียวเฉียงหน้ากลับมากดค้างลง ตาเดี๋ยวลอยตามองพื้นโอเค
หัวมันดูบุกว่าตอนลงบุก
โอ้ดี
ไม่งั้นถอยหลังไปนิดนึงให้ผมน้อย นี่คือภาพจะสวยมาก
ใช่
แล้วอีก
ดูเบาคนเก่ง
นางเป็นนักแบดเหรอ
ใช่เป็นเล่นมาตั้งแต่
ฉันขอไม่เล่นกับนาง
3,000
ฉันไปเล่นกับเมลดาดีกว่า
มองกล้องคราวนี้มองกล้อง
เหยียบ
หันมองกล้อง
อ่าเขาก็จริง
พอเล่น
โมโหมั้งนะ
ก็อยากเล่นเก่ง
เป็นหัวฟัน
มันก็ปวดนะ ที่ปีนั้นว่าแล้วเหงื่อออกเลย เพราะมันตีในดอง
นี่หนึ่งสอง
ที่ไหนที่อะไรที่ไหน
เด็ก ลง
อะไรอ่ะ ก้มเอาหน้ายังไง
แฟนคลับถามว่ากินข้าวไปกี่มื้อ
เอาว่า
วันนี้กินโจ๊กตอนเช้าไปนิดเดียวแล้วก็กิน
ก็เอาปกเก่า
ขนมจีนน้ำยาปูแล้วก็กิน
ทำไปเลย
อะไรอะ ปักขนมปักหม้อวะ ไปนิดสะสี่ชิ้นแล้วก็
เฉยๆแล้วอ่ะ
ไก่ อกไก่นิดนึง
ปกเก่าหรอก
แล้วก็กาแฟหนึ่งแก้ว ประมาณนั้นแหละ
มีจับโลกไงจับ
สวยยัง
เอาข้างหน้าเลยนะลูก
เสร็จแล้วนะไปแล้วนะ
สวย
เสร็จไม่รู้เสร็จยังอ่ะ
ได้ยังเมื่อกี้ไม่อันนี้ยืนอาจจะไม่เอาเอานั่งไปแหละชุดเนี้ยมั้ย
แล้วจะเอา close up อีกไหมหรือพอนะนี่ก็ดี
มันก็หล่อ
ไปเถอะเสร็จเถอะนะ
เย้
เสร็จแล้วครับ
มันยังไม่สุดหรือเปล่าอยากได้สุดกว่านี้ไหมเบียร์ จะเอาอีกรูปหนึ่งก็ได้นะ
อ่ะไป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 
ไปเบียร์เอาให้เบียร์อยู่อ่ะ
ไปอีกรูป
ตามใจคุณเขาหน่อย
อ่า
ให้กับมือเก้ย
ไม่ดูเหมือนว่ายังอยากได้ฉากนี้อยู่ไงแต่มันเหมือนยังไม่สุดไง
กดค้างลง
เออ
เสียงหน้าฟังเสียงหน้า
ได้อยู่อันนี้
เก่งมาก
ลงหรือขึ้น
เออ
เอาสองอย่างเลย
มันเป็นของภูเก็ต
เยอะไป
มันเป็นมื้อที่บ่ายมันเหมือนไม่เหมาะกันมื้อแรกของเราก็ใส่
นะ เพื่อลองกดลง
ไปอ่ะ อืม
ใจเย็น ลองเฉียงกระบอกฝั่งนี้ลองมองที่มือดี
ได้บางรูปไปแล้วค่ะเมื่อกี้
แล้วนะ มัน
ไปห้าลูก
แล้วนะ
อะไรก็ได้เบียร์เอาห้ารูปสุดท้ายจบ
ชอบขาขาสวยใช่ขาไม่มีขนเลยเนียนมากไปแว็กซ์มาแน่ๆ น่ารักเดรสสวย เครื่องชักจะพังอีกไหมกัปตันกินเก่งจังกินไปกี่จาน เสร็จงานนี้มีงานต่อไหมครับ
เบียร์ไหน
นี่ไงเบียร์อยู่ข้างหลัง
โอเค
เย้ เอ้ยพิมพ์ถ่ายกับน้องมา
อันนึงพูดลาก่อน พูดอะไรก็ได้เยอะเลย
เสร็จแล้วนะครับผมก็วันนี้กับลุควันนี้เกาหลีเนาะวันนี้เกาหลีทั้งเซตเลยนะครับผม รอติดตามนะฮะไม่เคยถ่ายเกาหลีเหมือนกันปกติผมสั้นก็เกาหลีก็อย่าไปพูดถึงเลยฮะผมยาวแล้วเกาหลีนะ ครับผมก็วันนี้ก็กับแคสนะครับขอบคุณพี่สาวนะครับผม ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่บ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับ kazzmagazine นะครับผมแล้วก็ Kazz Award ด้วยนะครับผม
23เจอกัน
23เจอกันครับ